สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแหวนจะพาเด็กๆค่ะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเพลงลูกช้างนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ที่ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงลูกช้างไปกับคุณครูแหวน ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนเลยค่ะ เท้าเอวแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ลูกช้างทำไมถึงตัวใหญ่ ลูกไก่ทำไมถึงตัวเล็ก ลูกช้างทำไมถึงตัวใหญ่ ลูกไก่ทำไมถึงตัวเล็ก คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็คิดไม่ออก คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็คิดไม่ออก ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลูกช้างทำไมถึงตัวใหญ่ ลูกไก่ทำไมถึงตัวเล็ก ลูกช้างทำไมถึงตัวใหญ่ ลูกไก่ทำไมถึงตัวเล็ก คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็คิดไม่ออก คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็คิดไม่ออก ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงลูกช้างกับคุณครูแหวนในวันนี้ สนุกกันไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะ อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ พูดจาให้ไพเราะน่าฟังนั่นเองค่ะ ผู้หญิงพูดค่ะ ผู้ชายพูดครับด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ